ขอบคุณทั้งสองบ้านนะครับแล้วก็แฟนผู้ชมทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับมาเป็นกำลังใจกับน้องลีโอน้องซันนะครับขอบคุณมากครับ
คิดถึง พี่หน่อยนักลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกล หัวใจ ชิดกัน คิดถึงพี่หน่อยนะลอยใจเจ้า พี่ตรง พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน ขอบคุณมากครับ คื
ขอบคุณครับ
นไหนข้างแรมฟ้าแสงดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล ร้องได้ไหมครับคิดถึงพี่หน่อยนะลอยใจ พี่ตรง พี่เหงา ร้องคิดถึง ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน คิดถึงกันแค่ไหนเราก็มา เจอกันมาหากันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คิดถึงน้องลีโอน้องซันด้วยที่มาเจอวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ คิดถึงพี่หน่อยนะลอยใจเจ้า พี่ตรง พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้ เต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณน้องลีโอขอบคุณพี่น้องที่มาเชียร์วันนี้ขอบคุณบ้านน้องลีโอหน่อยครับ
ก็วันนี้อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อยู่ที่งานในวันนี้นะครับผมขอบคุณแม่แม่พ่อ FC ของน้องโลเองพี่ซันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพพระอาจารย์นะครับผมที่ให้พวกเราสองคนพี่น้องได้มาร้องที่งานแห่งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ อาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเป็นเกียรติมากนะครับผม
ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เข้ามา support ลูกมาดูใน
ก็เหมือนกันครับวันนี้ก็ชื่นใจครับขอบคุณท่านเจ้าอาวาส
ไลฟ์นี้นะคะแม่ขอจบไลฟ์นี้ก่อนนะคะแม่นะ
แล้วก็ทุกท่านคณะกรรมการนะครับที่เมตตาเราสองคนนะครับขอบคุณแฟนคลับสองบ้านเลยนะครับก็
แล้วงานหน้าเจอกันใหม่มาให้กำลังใจกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการ support ด้วยนะคะแม่
ดูคิวงานเราได้นะครับทาง
ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะแม่นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ
แฟนเพจน้องลีโอแฟนเพจ น้องซันนะครับก็ไปดูไปเชียร์กันได้นะครับใกล้ไกล
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะแม่สวัสดีค่ะ
ครับผม
ประกาศครับผม